นี้มาอยู่กับแม่ ค่ะบ้าน ค่ะใกล้จะถึงแล้วนะคะศาลา
เจดีย์กลางน้ำ เดี๋ยวเราจะไปปลูกผ้านะครับบนเรือ
ค่ะฝั่งทางนี้นะคะ โฆษณาอยู่ค่ะ ท่านจันเจ้าค่ะ ถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวทีละคนครับ
พระธาตุกลาง
ลุงไปลุงป้าไปก่อน ลุงป้าไปก่อน ป้าเสร็จแล้ว ป้า
โอ้ยบนทางก็
แล้วก็
น้ำไหลวนมากเลย น้ำวนมาก สวัสดีค่ะ คุณสุกัญญา สกุณานะคะ ขอบคุณค่ะ คุณสกุณา
ไม่เหมือนเรือไหลตลอด สองคนนี้ ว่าลอยน้ำ
ได้ครับผม ได้ครับ
เรือแบบเคลื่อนที่แล้ว
ป้า
ไม่ถ่ายรูปถ่ายรูป วิดีโอไม่ถ่ายรูป
FC
เมาเรือแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยว
ถือต้องวางมันถือเอา
ให้มา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ไม่ใช่มันเวียนหัวเอ้ยไม่ใช่มันปวดมันก็เลยหมุนตัว
อย่าไปมองน้ำนะครับมองน้ำแล้วจะเวียนเพราะน้ำมันย้อน อย่าไปมองน้ำนะมองไปที่ข้างหน้า เดี๋ยวเรามอง
ถ้าใครไม่จับป้านี่เดี๋ยวป้าลงไป ลอยน้ำ
ครึ่งตัวครึ่งตัวพอ
ไม่ถ้าไม่จับป้าไว้นี่มันคงเกงคงเกงเนี่ย กลัวป้าอยากจะลอยน้ำ
ทำสาวนวลคนสารคามคือกัน พิมพ์ชื่อผิดอย่าถือสาเด้อจบป.4จ้า
ย่าอย่าไปมองน้ำเยอะๆนะ ย่าอย่าไปมองน้ำเยอะ
เดี๋ยวให้ลุงป้า
ย่าก็ลงครับผม
กว่าจะได้ ไก่ไปแลกปูสองตัว
น้ำไหลมาจาก
เครื่องมันไม่ได้หรอก เครื่อง คือบ่คือหรอกเครื่องมันเสียกา มันยากมันบ่กล้าไปไม่เฮาเลยหาเฮาเลย
เด้งดูแฟนเจ้าหน่อยเด้อ ลงเราคอยบ่เอาน้ำเด้อ น้ำหนักแบบนี้ลงแล้วนะจมอย่างเดียว
ไม่งั้นเข้า คาโรงเรียนคักคัก
บ้านเกิดน้องเองค่ะหนองคายบ้านเราแพนด้านะครับตั้งใจเรียน FC ตอนนี้เราอยู่ที่ กลางลำน้ำโขง
อยู่ที่เรือนะคะตอนนี้
มาปลูกในส่วนของ
กำลังทำพิธี นี่นะคะศาลากลางน้ำนะคะ ด้วยทองคำ มาอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ที่เรือนะคะ ตอนนี้นะคะ
อันนี้คือครั้งแรก
FC ด้วยในครั้งนี้
ครั้งแรกค่ะไม่เคยมาเลยนะคะ ที่หนองคายนะคะศาลากลางน้ำนะคะ
สงสัยโทรศัพท์ร้อน
ไม่เคยได้มาเลยนะคะ
ชิดได้มาใหม่
เพิ่งจะได้เป็นบุญนะคะที่ได้มานะคะ มาทำบุญแล้วก็ได้มาทำบุญที่นี่อีกนะคะ ขอให้ค่ะมีสุขภาพแข็งแรงค่ะรวยรวยรวยปังปังปัง
น้ำไหลมา
สนใจผลิตภัณฑ์นะคะสั่งจาก add ไลน์ ID
อะไรลอยตุ๊กป่องตุ๊กป่องอยู่ตรงนั้นน่ะ
ที่ชัยชาแนลนะครับที่ ไทยไทยวันนอกฟื้นนะครับที่มีล้อที่
แม่ไม่คิดว่าแม่จะลงมานี่ค่ะเป็นบุญของแม่ นะคะวันนี้วาระที่แม่จะได้มาเห็นนะคะ โอ้ยากครั้งแรกเลยเนี่ยก็ดูสิ
บายค่ะขอบคุณค่ะตามให้ทันพี่เมง
ตอนแรกบอกว่าจะไม่ลง
ไม่ลงไปเที่ยวงานพระธาตุพนมไปเที่ยวฝั่งลาวไหม
อยู่นู่นคนเดียวก็กลัวไม่มีเพื่อน
ทำให้ FC
ไม่ได้กลัวเลยค่ะเพราะไม่มีเพื่อน
ไม่ได้ นี่นะ
ก็ท่องพุทโธพุทโธอยู่นะ
แล้ว
ถึงว่าไม่ออฟนั่งนิ่งเลย
ไม่ลุกเลย
แต่ไม่ร้อนเพราะว่าอยู่ใกล้
ย่าหนิงชวน
มาถึงที่แล้วมาถึงที่แล้ว
โอ้ยาชีก็เขาชวนนี่แหละค่ะ
ย่าชีก็นั่งนิ่งไม่แพ้แม่ออฟเลย
ดันดินก่อนนะคะแม่ทีมาดันไลฟ์แล้วก็ดันดินก่อนจ้า ขอบคุณค่ะอาจารย์เจ้าเอาห้า
มันเป็นบุญวาระของย่าเลยนะคะที่จะได้มาเห็น
เจ้าอ่านทันบ่ วางหนึ่ง ทันจ้า
ก็รวม FC
เห็นไหมคะประเทศลาวนะคะฝั่งลาวนะคะ
นี่ที่ลงไปก่อนลงก่อนแล้วก็เป็น
ค่ะสีด้วยเยอะมากเลย
น้ำเย็นมากเลย
น้ำเย็น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป